ถ้าบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่ออนุวัฒน์ สงวนศักดิ์ภักดี หลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่าเขาคือบอย พีชเมเกอร์ ทุกคนก็คงร้องอ๋อ และเธอคนนี้เจี๊ยบพิจิตตราเป็นแฟนกัน ชีวิตย่อมมีทั้งสุข และทุกข์ แต่เรื่องสำคัญของคู่นี้คือการให้ ทั้งคู่ใช้เงินส่วนตัวที่ได้รับจากการแสดงมาแบ่งปันให้กับคนในชุมชน และผู้ค้ารายย่อยที่เรียกว่ารถพุ่มพวง โควิดรอบนี้มีคนอิ่มท้องอิ่มใจมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชุมชน ช่วยคนไปมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน คน
ขอให้เจริญเจริญเถอะลูกเอ้ยขอบคุณนะ
ขอเรียนเชิญนะคะ คุณเจี๊ยบและคุณบอยค่ะ
กราบนมัสการ แม่ซองครับ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์นะครับท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทุกๆท่านเลยนะครับรวมถึง จิตอาสานะครับทุกสาขาอาชีพนะครับที่วันนี้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เราสองคนนั่งดูสิ่งที่หลายๆท่านทำแล้วรู้สึกว่า สิ่งที่เราสองคนทำมันช่าง <laughs> เล็กน้อยมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับรางวัลที่ที่มอบให้นะครับมันเป็นเหมือน ต้นทุน ให้กับพวกเราทุกๆคนในการที่จะไปส่งต่อ ให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นคนไทยหรือทุกๆคนที่อยู่ในเมืองไทยด้วยกันที่กำลังขาดอยู่นะครับ เราสองคนรู้สึกว่า รู้สึกแค่ว่าการที่เราสองคนได้มาอยู่ในอาชีพนี้ ได้มาทำหน้าที่ในอาชีพนักแสดงและนักร้องเนี่ยเราได้รับสิ่งดีๆจากสังคมเยอะมาก เราได้รับทั้งความรักได้รับทั้งน้ำใจแล้วก็ได้รับอาชีพที่ทำให้เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราสองคนก็เลยตระหนักว่ามันเป็นเหมือนหน้าที่และเป็นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง ทำ สิ่งสิ่งนี้เพื่อตอบแทนให้กับสังคมที่เคยให้สิ่งดีๆกับเรามาครับ ขอบคุณครับ แล้วเราสองคนก็เชื่อว่า ทุกๆท่านเนี่ย พร้อมที่จะให้ต่อไปแล้วก็พร้อมที่จะทำอย่างเนี้ยต่อไปอีกนานเท่านานนะครับเราสองคนก็ยินดีที่จะ ร่วมมือกับทุกๆท่านนะครับกับทุกๆทุกๆท่านที่ ยังเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี้ยมีความหมายอยู่นะครับเรายินดีที่จะร่วมมือกับทุกๆท่านเลยจริงๆนะครับเพราะเราสองคนก็เชื่อว่าแล้วผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็เชื่อว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะครับผมขอบคุณมากครับ
คุณเจี๊ยบมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
วางก่อน
สักนิดหนึ่ง
ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรางวัลนอกนั้นคุณบอยพูดไปหมดแล้ว
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณอนุวัฒน์ สงวนศักดิ์ภักดี หรือว่าคุณบอยพีซเมเกอร์ และคุณพิจิตราสิริเวชพันธ์หรือว่าคุณเจี๊ยบพิจิตราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ